เกี่ยวเข่าหรือเปล่า
อันอันถ้าอยากกินแก้วคามแล้วอ่ะ
ฮะ
แต่งแก้วแล้วกินนะ
อ่ะลุงซื้อน้ำนี่มาฝาก
โดยกมกับใจลุงหลายๆเด้อ
โดยโดยโดย
โดย
ร้อนฮ้อน
โดย
ซื้ออันดีโดมาฝากคนพี่น้องเลย
โดย
น้องมินเกี่ยวเข่าแล้วเกี่ยวแล้วบ่ เกี่ยวแล้ว
เกี่ยวกำลังขนเดียวกินนี่
คนแล้วแหละมันนี่เสร็จเรียบร้อยมันนี่นะ
โดย โดย
เอ่ออ่ะเจ้าหน่อยลุงเขามาลิดน้ำเนาะบ่ได้มีเรื่องธุระอย่างดอกพี่น้องมาเยี่ยมมายามน้องมิตรเพิ่นบ่ได้มาแต่เหิงเนี่ยเนาะลุงก็โทรมาหามื้อนั้นมื้อนี้อยู่ว่าสิเข้ามาก็บ่ได้มาหาน้องเพิ่นจักเทื่อ
โดย โดย โดย
มื้อนี้ก็เข้ามาหาน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยได้ซื้ออันแนวเย็นๆมาฝากน้องเพิ่นเนาะอ่ะเจ้าหน่อยจังเฮานะมาคุยกันเจ้าหน่อยเนาะน้องมินเนาะโดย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 
โดยแนว โดย
ก็สบายดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ของลุงใหญ่มาพบมาพ้อกับลุงใหญ่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงใหญ่อีกแล้วพี่น้องเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณขอบมกขอบใจหลายพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามหรือว่าให้กำลังใจลุงใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงใหญ่ตั้งแต่ต้นตลอดมาเนาะเพราะว่าถูกหม่องถูกเจถูกบอนเนาะเพราะว่าภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเนาะอาผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ลุงใหญ่ละหลายพี่น้องเนาะอ่าวันนี้ลุงใหญ่ก็ได้ข่าวมาทางเฮือนน้องมิตรพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามเนาะมาอัปเดตเรื่องเล่าวข่าวข่าวของน้องเพิ่นทางน้องทางลุงใหญ่ก็บ่ได้เข้ามาแต่โดนแน่เนาะ วันนี้ก็ได้แวะเวียนเข้ามาเพราะว่าน้องเพิ่นได้เห็นเวียกงานเกี่ยวข้าวหน้าปีพี่น้องเอ้ยก็เลยเข้ามาเยี่ยมยามตามข่าวเนาะอ่ะการน้องมิตรก็อยู่เฮือนพอดีเฮาก็จะได้เข้าไปสัมภาษณ์กับน้องเพิ่นเลยพี่น้องเนาะ บางทีเฮาก็เข้ามาในครั้งนี้เฮาก็จะได้ฮู้เรื่องราวข่าวๆของน้องเพิ่นเพิ่มขึ้นเนาะอ่ะเข้าไปเบิ่งนำกันพี่เนาะมาเฮือนน้องมิตรพี่น้องเอ้ย ให้ครูกันอยู่บ่ลูก
โอ้
ครูอยู่บ่
เดือย
อ๋อ ใครอยู่ครูกี่ว่าลุงบ่ได้ยันว่าชื่อมาบ่พอ
โดย
เลย อ่ะมาหา ผู้น้อยได้สะลูกได้ยัง
ไปเอาขนม
เอาขนมเพิ่น <laughs> โอ้ลูกน้องมิตรน่าเอ้ยยิ้มงามเลย <laughs> กินเป็นบ่ลูกกินเป็นบ่ ฮะ เอาอยู่บ่เอาอยู่บ่
นี่ก็ลงนางเขาอยู่หน้าพุ่นเนี่ยน้องเกี่ยวเขาโดย
ดี ลงน้ำบ่อนี่นะ
โดย
อ๋อ
ลงน้ำลงนางเขาเนี่ยคนเขาก็ยืนถ่า
เออ
โดย
เพิ่นบ่มีหมู่ลิ้นบ่ใครอยู่หมู่หลายอยู่เนาะนั่นนี่เนาะ
โดยแม่ ก็บ่มีเนาะเพราะว่า หลานของน้องนี่เพิ่นก็ลงเกี่ยวนำว่าซั่นนะโดยลงเกี่ยว
อ๋อเขาลงเกียร์นำเด้อ
โดยแม่นแล้ว
โดยแล้วก็
นี่เพิ่นก็นั่งอยู่ผู้เดียวเพิ่น
หาใครหาใครแต่ว่าเพื่อนก็ใกล้นาเนาะ
โดยแม่นแล้ว
ติดกับนานี่
โดย
เพื่อนติดกับนานาติดกับเพื่อนเลย
โดยแม่นแล้ว
ก็ยังดีแต่ว่าให้นิดหน่อยเล่นๆแถวนี้เนาะ
โดยแม่นแล้วก็
โดยอ่ามันทาง
ช่วงแลงๆก็มีเด็กน้อยแหน่มาดินนำว่าซั่นนะเพิ่นก็ได้ดินนำหมู่นำคู่โดยแม่นแล้วเพราะว่าเป็นช่วงแลงก็คือพักผ่อนเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดแล้วตอนเช้าคาบเช้าค่ำเที่ยงว่าซั่นนะ
อ๋อหมู่เพื่อนเพิ่นทางนี้ โดยโดยโดย อืม โดย โดยน้องมิดลงลงไปนอนเฮือนน้องมิดหรือเปล่า
ยัง
ยังไม่ได้ลง
โดย
อ๋อยังนอนอยู่เฮือนแม่อยู่
โดยก็ย้านเนาะ
อ๋อโดยนี่เฮือนแม่เพิ่นพี่น้อง
ก็ย้านโดย
อ๋อ น้องยังบ่ได้ลงไปพุ่นเนาะ
โดยกับไฟก็บ่มีแน่เพราะว่าน้องต่อลงแล้วก็
โดย มันเป็นอะไร
ไฟดอกไฟนี่เพราะว่าดอกไฟเรือนแม่น้องนี่ตายน้องก็เลยเอาดอกไฟตัวนั้นขึ้นมาไว้ดอกไฟตัวนี้
อ๋อเอาดอกไผ่ตัวนี้มันขาดแล้วเลยไปเอาดอกไผ่เพื่อนน้องมินน่ะขึ้นมาใส่ที่น้องมินก็เลยขึ้นมานอนอยู่ที่เลย
โดย โดย โดยแม่แล้ว
อ๋อ กูบ่กล้านอนอยู่เพิ่นเนาะถ้าว่านอนกับกันอยู่กับสองคนน้อยๆนี่
โดย โดยแม่แล้ว
<laughs> เออก็เลยว่าบ่ได้นอนอยู่พุ่นแล้วอ๋อเดี๋ยวลุงสิลงไปถ่ายแถวเพื่อนน้องมิตรให้เด้อ
โดย โดยได้โดย
โดยโดยโดยอ่าอ่าลุงขออนุญาตนำเนาะอ่ะน้องมิตรขึ้นไปเลยตามสบายเด้อลุงมาลิ่นซื่อๆแล้ว
โดย โดย โดย
โดย พี่น้องเนาะเฮาก็ได้เข้ามาทางเพื่อนน้องมิตรก็มาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยด้วยความฮักแพงหรือว่าคิดถึงน้องเพิ่นเนาะตอนนั้นเฮาก็บ่สิเข้ามามื้อใดบ่ได้เข้ามา ตอนนี้ก็น้องเพิ่นเกี่ยวข้าวเป็นที่เรียบร้อยกับคนเข้าแล้วกับลุงใหญ่ก็เข้ามาเทือนน้องเพิ่นเนาะ เฮาก็สิบ่ได้สัมภาษณ์น้องเพิ่นเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้เยี่ยมยามตามข่าวถามน้องเพิ่นเล็กๆน้อยๆเฮาก็สิได้เข้าไปจับบรรยากาศแถวเฮือนน้องเพิ่นหรือว่าไร่นาที่เพิ่นเฮ็ดเนาะก็เพิ่นว่าไร่นาแต่กล้าก็บ่หลายดอกพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ เฮ็ด แล้วแล้วสั่นเนาะ ลุงใหญ่มาก็ยังบ่ได้ ทันที่ว่าเพิ่นค้นเข้าเนาะก็โทรเข้ามาก็ว่าน้องอยู่เฮือนอยู่ซ่านเฮ็ดเวียกแล้วเป็นที่เรียบร้อย ลุงใหญ่ก็เข้ามา มาฮอดมาถึงมานี่ก็ลุงใหญ่ก็สิเข้าไปทางอันเฮือนของน้องมิตรเพิ่น ก็มี เอฟ ซี บางท่านก็อยากรู้อยากเห็นเพราะว่ามีแต่สัมภาษณ์น้องมิตรไปซั่นเนาะหากแต่ว่ายังบ่ได้เคยเห็นเฮือนซ่านของเพิ่นวันนี้ลุงใหญ่ก็สิได้ลงไปทางเฮือนเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นก็อยู่กับลูกเพิ่นสองคนนั่นแหละพี่น้องเพิ่นสร้างตั้งแต่ผัวเพิ่นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นกับผัวเพิ่นหย่าห่างกันเพิ่นก็อยู่กับลูกน้อยเพิ่นสองคนเนาะลุงใหญ่ก็สิลงไปเนาะ พี่น้องเนาะเฮาก็มา ช่วงยามแลงเนาะบรรยากาศค่อยค่ำลงเลยพี่น้องก็บรรยากาศเดือนนี้ก็เย็นห้วยห้วยเนาะมีลมเย็นๆพี่น้องยามเก็บเกี่ยวข้าวหน้าปีเนาะอันนี้ก็คือเฮือนน้องมิตรพี่น้องเนาะมานี่เข้ามา จับเบิง บริเวณเฮือนน้องมิตรนี่ก็คือเสาเฮือนน้องเพิ่นได้ตั้งไว้แต่ว่าเพิ่นกาบ่ได้เฮ็ด ต่อไปเนาะเพราะว่าเพิ่นตั้งเมียนช่วงนั้นก็ยังอยู่กับผัวอยู่แต่ว่าเลิกลากันไปก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเฮือนเพิ่นเนาะ อันนี้กับปัจจุบันนี้เฮือนน้องเพิ่นก็ได้อยู่แบบนี้พี่น้องนี่กระต๊อบตัวนี้เนาะกระต๊อบตัวนี้น้องมิตรได้เพิ่นพักอาศัยอยู่นี่กับลูกเพิ่นสองคน แต่ว่ามื้อนี้ก็คือ ลุงใหญ่เขามาถามน้องมิตรเพิ่นก็คือว่าน้องมิตรเพิ่นก็ว่าได้ขึ้นไปอยู่เฮือนแม่เพิ่นแล้วเพราะว่านี่มันบ่มีฟืนไฟ เนาะ ไฟก็บ่มีเพิ่นก็เลยว่าย้านว่าซั่นเนาะกะเฮือนน้องเพิ่นก็บ่มีประตูแบบอัดเจ็บแน่นหนาได้พี่น้องเนาะก็คือว่าแค่เอาถุงยางอัดเอาหั้นนะก็เลยน้องเพิ่นก็ว่าคิดย้านเนาะมีแต่ ลูกเพิ่นน้อยๆอยู่นำกันเนาะเพิ่นก็เลยได้ขึ้นไปอยู่เฮือนแม่เพิ่นก็บ่ไกลกันดอกพี่น้องอันนี้ก็คือ ไร่นาตะกร้าของน้องมิตรเพิ่นนะนี่ เฮาก็จับบรรยากาศไปอันนั้นก็คือเฮือนแม่น้องมิตรเพิ่นหลังนั้นเนาะ อ่าหลังนั้นแหละพี่น้องหลังนะนะ เฮือนแม่น้องมิตรเพิ่น นั่นแหละเพิ่นก็ขึ้นไปอยู่หั่นก็บ่ไกลกันปานใดกับเฮือนน้องมิตรเพิ่นเนาะ แต่ว่าน้องมิตรเพิ่นก็บ่กล้าลงมานอนเฮือนเพิ่นนี่เพิ่นดึงสายไฟลงมา จากเฮือนแม่เพิ่น ลงมาใส่เฮือนเพิ่นเนาะนี่ เพิ่นก็มาได้พักอาศัยอยู่นี่กับลูกเพิ่นเพิ่นก็เลยคิดว่าเออญาติเนาะ ก็เฮือนเพิ่นบ่ดีนะพี่น้องก็เลยเลยขึ้นไปอาศัยอยู่กับแม่ก่อนเพิ่นว่าเนาะ สามว่ามีครูมีคิงมีลูกมีผัวนะ อ่าถ้าใครอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากต่ออยากเติมเฮือนของน้องมิตรเพิ่นเนาะก็ให้ติดต่อเข้ามาทางลุงใหญ่เนาะ พี่น้องหรือว่า อยาก เฮ็ดอยากสร้างและอยากเป็นผู้นำพาครอบครัวของเพิ่นเนาะ ก็ติดต่อเข้ามาพี่น้องเนาะถ้าว่ารับกับสภาพของน้องเพิ่นได้ก็ติดต่อเข้ามาอ้าวพี่น้องเริ่มแดดเข้ามาแล้ว แดดก็แดดอ่อนๆเนาะ ยามแลงอยู่บ้านนอกคอกนาเฮาอยู่ไร่อยู่นาอยู่หัวอยู่สวน เนาะ นะ
มากับลุงใหญ่คือเก่า
โดยสบายดีบ่าวศรีราช
ก็เฮามาครั้งแรกก็ฮู้กับลุงใหญ่นี่แหละมื้อนี้ก็
ทางทีมงานเฮา โดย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 
ยัง บ่ทันฮู้ละเอียดพอปานใดเนาะนี่
โดยบ่าวศรีมาครั้งแรก
นี่นี่โดย
แต่ลุงใหญ่
เดี๋ยวไปทักทายสัมภาษณ์เพิ่นก่อนลุงใหญ่
โดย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 อ่ะไปทีมงานเฮา อืม
เวียนเข้ามาหาเช้า เดี๋ยวก่อนจังหน่อยพ่อแม่พี่น้องเลยน้องมิตรเป็น
อ่า นะพี่น้อง
มาสู่กินเนาะมื้อนี้
เข้าไปหากินส้มน้ำกัน
เออโชคดีพอสมควรเฮามื้อนี้เนาะ
โดยเนาะกะสิ
โดยโดย
อ่าไปกินส้มมาครั้งแรกบาซีกะสิเข้าไป
ครับ ทำไม่รู้ไง ขอข้าว
โดยโดยโดย
น้ำลายแตกพ่อแม่
มากับบ่าวพา
ขอสีละ
พี่น้องเลย
โดยโดยนะบาซีก็อยาก
มันอัน โมเมนต์ว่าแซ่บดอกสไตล์หิวพี่น้องเอ้ย
โอ้โหพ่อแม่พี่น้องเลย ตายรถบัดนี้เนาะ หมู่โล
เอาสามีบุกินบ่
มีขากล้องมื้อนี้มีแต่บ่าวเท้าบัดนี้บ่ได้เอาขากล้องมาพ่อแม่พี่น้องเลย
อืม
กินก่อนพี่น้องโอ
มาเด้อมาเด้อ
อันนี้เลย้เนาะ
ยมาเล่นน้ำน้องมิดเพิ่นบ่ได้มาแต่โดนนะ
ถูกยากปากมองนี่ก็เอามือจับเอาพ่อแม่พี่น้องเลยครับโอ้
อันนี้กบขามอยู่เป๊ะนี่เลย สบายเนาะอยากได้กิน
ให้น้องเขากินก่อนมื้อนี้
สบาย
เป็นจังไดแซ่บอยู่บ่
อืม very good
อืมโอ้จับถ้วยเลยบ่าฟ้าเพิ่น
เสียแต่
เจ้าจะจับดูหลายให้ลุงใหญ่จับแน่
อืม ยังไงท่านได้กินมันอยู่ที่
อืม
กินข้าวแล้วว่าเจ้าชมิต
เออกินได้แม่น้องมิตร
กินแล้ว
กินได้แม่จมนะ
กินข้าวกับหยัง
กินนมบ่ยาก
อ๋อ
แม่เพิ่นมาจากตลาดนะ
เป็นเหตุอย่างแล้วหนังของเรา <laughs> เราอยู่ประจำ
<laughs> โดยโดย
เอาตี
ใครเห็นบริเวณนี้นี่คันว่ามาหาน้องมิตรเพิ่นนี่
ต้องหุบคามนี่เลย
แต่ว่า แม่นคันบ่เห็นน้องมิตรกะ เยืองไปบริเวณนี้กะคงสิฮู้แล้วว่าบ่อนใดอันนี้เนาะ
โอ้ยมาเท่าถือกล้องไป
โดย
โดยโดยโดยก็จงใจจีฮู้จักกันดีว่าบ่อนนี้คือกระท่อมทำใจน้องมิตรเพิ่นเนาะ
อืมแม่นบ่
<laughs> โดยโดยโดย อ่ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินชมเนาะยามแรงมานี่เอาเอ้ย เบิ่งสีเบิ่งสีมือน้องมิตรก่อนจังหน่อย
อืม
ก็บ่แซ่บเนาะเพราะว่ามันบ่มีเครื่องครบเนาะเราก็ต้องมีข้าวคั่วอหย่างนี้
โอ้ย บ่าวเฒ่าบ่าวผู้ไทยหมักไว้นี่แหละ อืม
มังเกี่ยวมาเท่าจ้ะนะ
หืม
มังพี่นางเกี่ยวเนี่ย
มึงเนี่ย
บังหมดดิ
กินเตะกระตุก
เนื้อสามีเจ้า
อืม
เที่ยว
เนี่ยเปิดใจอยู่ว่าเดี๋ยวนี้
เที่ยวไปนะ นั่งแล้วไปถ่ายด้วย
ใช่
โดยก็เปิดใจคือเก่านะเนาะเปิดใจคุยนั่นแหละ
อย่าเลย จับแม่กันยาเนี่ยสิกินนี่
อ๋อก็คือเปิดใจคนคุย
กดผมเลย ให้ไปนั่งบ่ได้
โดยแม่
เป็นได้มีคนคุยหรือบ่
อ๋อก็เออเฮ้ยอ่า
โดยก็ แบบมีผู้ใหญ่เพิ่นใจดีเพิ่น
อื ม
กันจะนั่งอยู่นี่ใจสีนะ
น่ะโทรมาเรื่อยๆอยู่โทรมาเล่นมาหัวนำให้แหละ
โอ้
งั้น
โทรมาโอ้มาล้มอยู่เนาะ
อะไร
โดย
โดยโดย
มามาลุงไง
มาเท่า
กินกินกิน
โดย
เจ้าวางกล้องไฟโอ้ย
น่าข่อยรู้จักสิอยู่กันได้ลุงไง
ทีมงานก็สิวุ่นๆในจังน้อยทุกคนเลยเพราะว่าเฮา
โดย
จำกล้องไฟมันมันมืดนะ
ก็บ่ได้ซีเรียสอิหยังเนาะ
เจ้าหน้าจอไหมนะ
ใช้จำบ่ได้ป่ะป่ะ
เออแล้ว
ข่อยบ่กล้าต้องของเจ้าเด้ เดี๋ยวนี้บ่
เดี๋ยวสต็อปเอาเอาไม่เอา เออ เห็นนะ
มันเป็นหยังเนาะป่ะป่ะเอ้ย
เห็นเดียว
อ่ามันก็ปกติของมันเนาะ
บ่มันมืดได้ป่ะครับ
มาเยี่ยมมายามน้องมิตรนี่วันนี้เนาะ
อันเดียว
แม่น
ได้มา
เดี๋ยวเอาเอาเขามาอยู่
กินสมมะขามพี่น้องเอ้ย กะยามนี่ก็
โมเมนต์ขอมาว่า
มะขามน้อยก็บ่น้อยแต่ใหญ่เลยแหละ
แปลง
เนาะ
นี่ นี่นี่ ยังไง โอ้ยถือไปได้เนาะไม่กินแบบมันนี่
กินเนาะเจ้าหน่อย
ไอ้ตู้ตู้กล้องหน่อยนะ
เจ้าหน่อยผมพริกได้สิฟงเข้าตาเจ้า
สูดไปทางไหน
เอาหันมาหันให้เห็นนะให้ไข่น้ำนะ เออเยี่ยม
อืม
คิดอะไรมาเท่าเลย
มันยังบ่ได้กดได้นะ
ไหนกดได้ไหม
ข่อยอิ่มแล้วเผื่อแกล้งกล้องให้จุมเจ้าแล้วนี่มัน
นี่กับว่าท่อมาท่าเป็นต้องกล้องมาผ้าเนาะ เดี๋ยวจะช่างสมิธนี่ก็ มี คุณโทรมาคุยอยู่
โดย แต่แบบเพิ่นก็โทรมาทักทายสบายดีหั้นแหละเนาะ
ปกติเนี่ยเนาะ
โดยแม่นแล้ว
สามิตรเป็นอัน อันชื่ออันนั้นเพิ่นอยู่แล้ว
มื้อนี้
มีมิตรไมตรีอยู่แล้วเพิ่นน่ะ
แม่นๆมื้อนี้ก็เฮาก็ได้มาลิ้นน้ำน้องเพิ่นเนาะ
เลย
แล้วก็พาทีมงานเฮาเข้ามาโอ้ลมกับเพิ่นพร้อมมื้อนี้
เลย
แม่นเพราะว่า
เพราะว่าทางบาวศิลาดเพิ่นยังบ่ได้เคยสัมภาษณ์แม่นแม่นแม่น
เคยเข้ามาสัมภาษณ์ทางน้องเพิ่นจักเทื่อเนาะ
อืม
เลย
แต่ว่าเห็นอยู่ในคลิปเอ่อช่องของลุงใหญ่หรือว่าช่องอื่นๆบ่เองก็เคยเห็นอยู่
โดย โดย
แต่ว่าน้องเพิ่นนี่ก็ งามคือในคลิปอยู่ทุกคน
แม่น
มันมาเห็นตัวจริงเป็นจังได
น้อง งามกว่าเก่าเอ้ยงามกว่าในคลิป
อ๋อ
เนาะ เลย
แม่นแม่นน้องเพิ่นกันยังน้อยยังหนุ่มแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่าทั้ง ทั้งว่าศรีราชนี่ก็ ยังบ่ได้ เข้ามาสัมภาษณ์น้องคนเทื่อบ่
บ่
อืมก็เชิญตามสบายเนาะ
เลย
มีหยังก็ถามน้องเพิ่นเลย ทางสัมภาษณ์นี่ก็ กินสมเนี่ยโซ
อืมสาวมิตรเนาะ
ทีมงานเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อยู่เฮียนสาวมิตรอยู่กันจักคน
ก็หลายคนเนาะอยู่กันตอนนี้ก็ประมาณสิบคนพุ่นแหละเนาะทั้งลูกทั้งหลานเลยเนาะ
อ๋อ ทั้งลูกทั้งหลาน
โดย
คือเจ้านี่เป็นไหมฮะ
โดยแม่นแล้ว
อ๋อจักปีแล้วเจ้านี่
สิบเก้าปี
โอ้โดยโดยโดยก็คือทางเจ้า
สิบเก้าปีบ่น้องมิตร
ได้
โดย
เบิ่งล่าสุดสิบ่ฮอดเนาะ <coughs> หน้าน้อยๆอ่อนๆซะ
อืม
น้องก็บ่ฮู้คือกันเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นนี่ก็จำอายุลูกอายุเต้าบ่ได้แล้ว
โอ
โอ้ก็ประมาณ
้
นี่แหละเนาะ
ประมาณนี้แหละเนาะ
แต่ว่าเขาเห็นอยู่ทางคันบ่จักนี่ก็คือว่าเป็นเด็กน้อยผู้ใดใช่ไหม
โดย
อืม
<laughs> อันนี้อะทางว่า
เดี๋ยวนี้นะสิบเก้าปีบ่
โดย
อ๋อ
ถ้าว่า เอฟ ซี เฮาได้เห็นแบบนี้นะถ้าเพิ่นมานี่เพิ่นสิตื่นนะเพราะว่าเคยอันออก อันแบบเฮาถ่ายทอดนะเนาะแต่ละ
แม่น
โดย
เคสนะมันคือใหญ่คือหยังครับว่า เอฟ ซี เคยมาแล้วก็มามาเห็นแล้วก็มาเบิ่งขึ้นน้อยๆอ่ะ
โดย
โดย
น้องมินนี่แฮงน้อยเด้พี่น้องครับถ้ามาเบิ่ง
แต่ว่า น้ำน้ำกล้องนี่ก็สิบ่คือกับตัวจริงเนาะ
บ่คือปานใด
โดย
โดย
แต่ว่าความงามน่ะคือเก่า
งามคือเก่าบ่แม่พี่น้อง
งามคือเก่าเนาะ
งามคือเก่าคือว่างามในกล้องแล้วนี่ออกมามาตัวเบิ่งตัวจริงก็งาม
เออ
คันว่าทีมงานเฮานะ
คือเก่า แต่ว่าหุ่นนี่สิน้อยลง
ตอนตอนนั้นนะดูดีอยู่ทีมงานเฮาเดี๋ยวนี้เริ่มเฒ่าแล้ว
<laughs> ไปจนเฒ่า
แข่งแดดแข่งแดดเรื่อยบ่
แข่งแดดเรื่อยเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
โดย
มาเด้อผมเป็นน้อง
ก็สิตลกตลกแน่เนาะมาคลิปนี้ก็
กิน สมมะขามกันเนาะ
ทุกคนเลย
ทีมงานเฮานั้น
เฮ้ยครับกล้องหอยมืด
มาน่ะพอตื่นอยู่แล้ว
ก็คือทั้งสมิธนี่เปิดใจแม่นบ่
โดยแม่นแล้วเนาะก็เปิดใจคุยอะไรเนาะ
อ๋อแต่ว่ามีคนคุยแบบจริงจังแล้วบ่
ยังบ่มี
ยังบ่มี
อืม
โดยแม่นแล้ว
อ๋อ
น้องๆก็ยังบ่มีคนคุยเนาะ
โดยโดย
โดย
อ่าส่วนมากก็สิคุย
บ่แม่นเนาะมีอยู่คนคุยแต่ว่ายังบ่มีคนที่จริงจังเนาะ
จริงจังมี
เออ
อย่าพากับบ่ผิดโอ้ย
คนคุย อืม
โดย
ยังบ่มีคนแบบว่าสิลงเอย
อืม
นะนะแบบว่ายังบ่มีหม่องจุดหมายว่าสิ
แต่ว่า
พักอยู่ตรงนั้นตรงนี้เห็นเนาะ
แม่นโดย
ว่าง่ายๆกะ
เออแล้วคุยกันไปเลย
ทั้งลุงใหญ่นี่เขามาสัมภาษณ์น้องเพิ่นนี่จักเทื่อเลยลุงใหญ่
โอ้ บ่จักควบสิเว้า
อ๋อ แต่ว่าหลังจากเฮามาโอ้ลมหรือว่ามาสัมภาษณ์น้องเพิ่นนี่ช่วงหน้าก็ เฮามาสัมภาษณ์เรื่อง น้องเพิ่นนี่ลำบากเนาะ
หน่อย
โดย
เลี้ยงลูกผู้เดียวขาดเสาหลักว่าง่าย
ลูกผู้เดียว
คุมื้อนี้กับคนเดียวเก่า
เนาะ คนเดียวคือเก่าก็เพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้อันมีผู้นั่นเด้บ่มีผู้ลงเอย
แต่ว่า หลังจากนั้นมาเนี่ยน้องเพิ่นนี่ได้เปิดใจบ่ลุงใหญ่
กาเพิ่นก็เปิดใจแบบคุยกันเนี่ยเนาะน้องเนาะ
โดยแม่นแล้วโดย
หากปัจจุบันนี้อยู่กับพ่อกับแม่บ่
พ่ บ่มี
โอ้เสีย
อ๋อ
พ่อเสียแล้ว
อ๋อ
ยัง
มีแต่แม่
โดยโดยโดย
แต่แม่
ยังยังยังเหลือแต่แม่เนาะ
เสียใจนำเนาะ
โดย
อ๋อก็คืออยู่นำแม่
ก็ว่ายังไงก็ให้เบาศิลาด
โดยแม่นแล้ว
โอ้ลมกับน้องเพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวจังหน่อยเฮา
โดยทางเฮานี่ก็
โดย
สิถามเรื่องส่วนตัวเพิ่นว่าเพิ่นเป็นจังได
อ่ากับบ่
อืม
โดยโดย
เป็นหยังเนาะเพราะว่าบ่ศิลาก็ได้มาแจมนำแบบนี้แหละแต่
เลยก็ถามไปนำ
อ๋อ
ว่าถามไปแน่ก็เว้าไปนำ
กันเลยเนาะ
โดยโดยโดยได้ได้แต่เดี๋ยวสิจัดให้เนาะแต่เนาะ
เลยก็ได้อ่าอ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อ่า
ถ้ามีแล้วก็ถามไปนำ
หลังจาก
ถาม
กันเลยเนาะ
น้องมิตรนี่ได้
ไปนำกันพี่น้องเอ้ย
คุย หรือว่าได้เปิดใจมานี่ก็มีบ่คนทักทายสบายดีกับมาเนาะ
ก็มีเนาะ ครั้งแรกก็ว่าสิตัดสินใจสิคบกับผู้หนึ่งเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ว่าตั๋วอันไหนเนาะ
โอ
อืม
โดย
้
อ่านั่นแหละจังว่าบ่อันอยากบ่นั่นน่ะเนาะบ่อยาก
เว้าง่ายๆก็
โดย
จริงใจกับไผน่ะเนาะ
เพิ่น
โดยแม่นแล้ว
บัดเฮาสิปักหลักใส่แล้วบัดเพราะว่าบ่จริงใจอีกบัด
มี โดย
โดยแม่นแล้วก็มีครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าช่วงนั้นก็แม่น้องเพิ่นบ่สำบายอย่างหนักเนาะไปพาไปหาหมอนั่นแหละเพิ่นก็เลยว่าโทรมาว่าให้น้องยืมเงินดูเด้อว่าซั่นนะน้องก็เลยไปยืมเงินพี่น้องเนาะ
โดยโดย โดย เออ
ประมาณ สองพัน เพิ่นว่าเออเดี๋ยวอ้ายสิใช้ให้ว่าซั่นน่ะ
โอ้
สุดท้ายแล้วเพิ่นก็แบบ บ่ได้ใช้ให้เนาะแบบทำเลย
หายไปเลย
อืม
อันนี้
เพิ่นหลอกลวงเฮาเนาะ
หลอกลวงเฮาอีกพี่น้อง
ก็
อืม
ผู้ว่าทักมานี่ก็มีบ่แบบว่าคนดอยลูกดอยเมียมา
ก็มีเนาะ โดย
มีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
อืม
โดย แบบคุยกันไปประมาณเออได้อาทิตย์หนึ่งก็ว่าเออ เห็นแบบเอารูปลูกลงอหย่างลงหั้นนะก็เลยถามว่ามีลูกมีเมียแล้วบ่กำลังคนก็เออมีลูกมีเมียแล้ว
เออ
อ๋อ
น้องก็เลยบล็อก
อืม
โดย
โดยโดย
เพราะว่า
ดีดีเท่าว่าเฮายังบ่มอบใจให้เพิ่นเนาะ
โดย เพราะว่าหยังก่อนน้องสิบล็อกนี่เพราะว่าหยังเราก็คิดว่า
แม่น
เออถ้าเราแย่งผัวเขาเนาะโดยทำเฮาเราก็แบบ
แม่นแม่น
เฮาก็บ่อยากติดลูกติดเมียเขาเนาะแม่นบ่โอ้ยโดยโดย
คิดไปคิดมาก็อีบาเพิ่นเนาะแม่นโดย
คันเข้ามาลักษณะนี้ก็ก็บ่อยากโอเคเนาะ
เพราะว่าเฮาก็
โดยแม่นแล้วโดย
เนาะน้อง
ว่าถือไผก็บ่ดีเนาะ
แม่นแล้ว
โดย
โดย
เพราะว่าเฮาก็ได้ผ่านจุดนั้นมาแล้วเฮา
แม่น
แม่น
ก็บ่อยากพ้ออีก
แม่น โดย
เด้อ
คันมักฮักแท้ก็ต้องคุยกันดีๆเนาะบ่ถึงกับสิหลอกลวงกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็คืออ่า อืม
โดย
หรือว่าสิมาเป็นพ่อแม่หรือว่าพ่อหักแม่หักหรือว่าสิโอ้ลมเป็นอ้ายเป็นน้องนี่ก็ได้เนาะ
โดยแม่นแล้วโดย
คันว่ามักฮักแท้จริงใจแท้ก็แบบ ให้สื่อสารทางเฮาหรือว่าคุยกับน้องโดยตรงก็ได้เนาะเฮาก็
โดย
ยินดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันเข้ามาตัวมาต้มแบบ
โดย
มีลูกมีเมียแล้วนี่แต่ว่าเข้ามาเฮ็ดให้น้องเชียร์ความรู้สึกซื่อๆก็บ่ได้เนาะ
แต่ว่าอันตอนนี้น่ะเงินที่ว่าน้องเพิ่นให้ยืมนั้นน้องจ่ายน้องใช้แทนเพิ่นแล้วบ่
โดยน้องใช้แล้ว ตอนนี้ก็ยังห้าร้อยเนาะ
อ๋
แต่ที่เหลือน้องใช้
โอ้ใช่
อ
เรียบร้อยไปแล้ว
แต่ว่ายังบ่ทัน เบิดบ่
โดยยังห้าร้อยเนาะที่นี้เพิ่น
อ๋อ
น้องก็ว่าไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไปซะ
โดยแม่นแล้ว
โอ
น้องกระจายเพิ่นเทื่อ้นิดเทื่อน้อยเพราะว่าหาผู้เดียวเนาะ
โดยเนาะเพราะว่าข้างนอกนี่ก็ยัง
อ๋อ
น้อยยังยังอยู่เนาะก็ยังหาเงินบ่เก่งแต่ว่ามีงานมีการนี่ก็มีแต่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแหล้วเนาะคุมื้อนี้เนาะ
อืม มีแต่เกี่ยวข้าวแล้วบ้านเฮาเนาะ
โดยแม่นแล้ว
แต่ตะบิดตะโมนะเพิ่นว่าสิจ่ายค่ายาบ่
โดย โดยแม่นแล้ว
บัดสรุปแล้ว
เพิ่นบอกให้ยืมก่อน
โดยเพิ่นบอกให้ยืมก่อนเนาะเพราะว่าช่วงนั้นก็เราก็ต้องการยืมก่อนอยู่แล้วเพราะว่าแม่เป็นหนักเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่น
เราก็ต้องการอยากให้แม่เซาอยู่แล้วเนาะก็เลยต้องไปยืมซะก่อนเนาะ
บัด
มาแล้วมาเป็นดังที่
ขายมขายาออกมาแล้วใบบินออกมาเพิ่นก็เงียบหายไปเลยบ่หรือจังได
คิด
โดยเพิ่นเงียบหายไปเลยเนาะแบบ
อืม
เวลาน้องทักไปเพิ่นก็เงียบเลยว่าซั่นน่ะ
อืมเดี๋ยวนี้
บัดนี้เฮ็ดจังไดเรื่องขายมขายานี่ได้จ่ายเพิ่นเรียบร้อยแล้วบ่หรือจังไดยังค้างอยู่บ่
จ่ายเรียบร้อยแล้วเนาะ
จ่ายแล้วก็น้องคนมายังเหลือห้าร้อยเนาะ
จ่ายแล้วแต่ว่าจ่ายแล้วค่ายาหาแต่ว่าน้องยังเป็นหนี้อยู่
อ๋อโดยโดย ห้าร้อยเนาะ
โดย โดยแม่นแล้ว
อืม
เพราะว่าได้กู้ยืมเพิ่นมา
โดยเบิ่ง
แล้วก็ไปจ่ายค่า
โดย
เด้อพ่อแม่พี่น้องทีมงานเนาะ
ยา
หรือว่าอ้ายน้อง เอฟ ซี บ่าวท้าวเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะบ่ว่าแต่ละช่องเนาะ
โดย
คันว่าอยากช่วยเหลือทั้งน้องเพิ่นก็ หนี้สินของน้องเพิ่นก็ยังอยู่ห้าร้อยบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ที่ขายมแม่น้องมิตรกระทันหันเนาะ
โดยแม่นแล้ว
โดยคันว่าอยากช่วยเหลือ ภาย ทางสะพานบุญเฮาเนาะ สิเป็นพ่อฮักแม่ฮักหรือว่าอยากช่วยเหลือแบบใดก็ได้เนาะเฮาก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถูกมากทำ
ก็สิมามอบให้น้องเพิ่นฮอดเทือนฮอดซานเนาะ
โดย
โดย ก็มื้อนี้ก็ ทีมงานเฮาก็อยากเว้าอยากจาก็มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พูดคุยกันได้เนาะ
โดยโดยโดย
โดยมีหยังก็โอ้ลมกันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าข้าวก็เมาแต่เว้าก็ลืมกินฮอดมะขามมื้อนี้เนาะ
คือ
เบิดได้ไหมครับ
<laughs>
พาเห็นเบิดได้
อ่ะ ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องกินสมจักหน่อยเนาะมื้อนี้
เบิดก็ขึ้นเอาอีก
เขานำกันเรียบร้อยบ่เวียงงานเจ้า
โดยเรียบร้อยแล้วก็ยังแต่ตัวเกี่ยวมานี่เนาะ
บ่ได้เอาขึ้นเนาะเกี่ยวมันนี่
โดยบ่ได้เอาขึ้นก็ท่ารอมื้ออื่นให้เพิ่นแห้งซะก่อน
อ๋อบ่ขึ้น เออให้มันแห้งก่อนเพราะว่าฝนบ่ตกแล้วแหละ
โดย
เนาะคิดว่าแล้วแหละ
ก็คือสิบ่ตกลงเนาะ
เออเราคิดว่าคิดว่าสิบ่ตกหั้นนะ
โดย
ตก
มื้อนี้ก็ยังโชคดีแต่ว่ามีลูกมีหลานเกี่ยวซอยเนาะเพิ่นขนซอยเนาะ
อื ม
แต่มื้อวานนี่ก็เกี่ยวผู้เดียวมัดผู้เดียวขนผู้เดียวเนาะ
โอ้
อ๋อก็คือเจ้าเฮ็ดผู้เดียวเลย
โดยเฮ็ดผู้เดียวเพราะว่าลูกหลานเพิ่นนี่ก็โรงเรียนเนาะเมื่อวานนี้
มาทั้ง เจ้า
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ส่วนอ้ายนี่ก็เพิ่นก็บ่สำบายเนาะเพิ่นเป็นไข้
มันนี่
อ๋อ
ก็เลยได้เฮ็ดผู้เดียว
โดยคือแม่นี่ก็เอาลูกให้เนาะ
เออ
ทางอ้ายน้องมิตรนี่อายุกี่ปี
เพิ่นว่าซาวปีเนาะ
อ๋อแต่ว่าทางทีมงานเรานี่เคยเห็นอยู่บ่อ้าย
เคยเห็นอยู่เนาะบ่พาเห็นอยู่
บ่
อ๋อทางบ่าวเฒ่าบ่เคยเห็นเนาะชาวปีก็ยังรุ่นน้องบ่าวเฒ่าอยู่เนาะ
อืม โดย โดยเพิ่นก็เบิ่งแล้วเบิ่งไปเบิ่งมาก็คือบ่ส่ำคนซาวปีเนาะว่าเพิ่นเป็นคนตัวน้อยซั้น
อ่า
หัวอ้ายตัวน้อยเนาะ
ตัวน้อย
โดย
แต่น้องมิตรก็ยังตัวน้อยเนาะ
แม่นๆ
โดย
น้องมิตรเพิ่นนี่ก็
ครอบครัวเพิ่น
มาตอนนั้นก็เพิ่นก็ คือเก่าเนาะมาบัดนี้นะบ่อยากคือเก่าปานใด
คนเฮาก็เปลี่ยนแปลงไปได้เนาะ
เป็นอะไร
แม่นมาบัดนี้อยากงามกว่าเก่าพ่อแม่พี่น้องเลย
<laughs> แม่นบ่เด้ย
แม่นแม่นแม่น
บ่เฒ่านี่ย่องเก่งว่ะ
อืมย่องกินส้มนะบ่ท่าย่องกินส้ม
บ่ความจริงเนาะ เฮาก็เคยเห็นน้องเพิ่นอยู่ บางเทื่อเฮากับพ่อเพิ่นอยู่ห้านก๋วยเตี๋ยวตอนมื้อสุดก่อนเนาะช่วงฝนตก
อืม
โดย
แม่น
ก็คือบ่าวซีนี่
ก็ได้เว้าหยอกน้องเพิ่นอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะ
บ่าวซีราชนี่มาแล้วก็ได้ไปถ่ายอันนั้นแม่นเฮือนเจ้าบ่
โดย โดยแม่นแล้ว
อ๋อแต่ก่อนหั้นเจ้านอนอยู่หั่นบ่
โดยแต่ก่อนน้องนอนอยู่
อ๋อ
มื้อนี้ก็เจ้าก็นอนอยู่บ่ก็ไม่น้อย
หั้นเนาะ บ่ได้นอน
ถือว่ายังบ่ได้นอนอยู่หั่น
บ่มีไฟ
มื้อนี้
เพราะว่าดอกไฟบ่มีเนาะ
อืม
อ๋อ
ว่าครั้งแรกก็มีดอกไฟเนาะเพราะว่าดอกไฟในเรือนใหญ่ของแม่น้องนี่ก็ตายเนาะดอกไฟเสียก็เลยไปเอาดอกไฟของน้องเอาขึ้นมาใส่อยู่เรือนหลัง
ได้บ่
อ๋อ
ใหญ่บัดนี้
ก็คือเห็นตั้งเสาตั้งหยังนี่เจ้าเฮ็ดสร้างกับไผตอน
ตอนน้องอยู่กับผัวเนาะแต่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละช่วยเนาะ
อ๋อโดยๆ
แต่ก็ลูกผัวน้องเพิ่นก็บ่เป็นมุกเป็นใจว่าซั้น
เออซอยซอยบ่แล้ว
อ๋อ
ก็เลยได้แต่ส่ำนั้นเนาะ
โดยๆอันนี้ก็ได้ไปถ่ายบริเวณแถวเพื่อนเป็นตั้งเสาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็
โดย
แต่ก่อนจะนอนอยู่หั่นเนาะ
โดยแม่นแล้ว
อ๋อ แต่ว่าปัจจุบันนี้ได้ขึ้นมานอนอยู่เฮือนแม่บ่
ขึ้นมานอนอยู่เรือนแม่ขึ้นมาอยู่นำแม่ก็คิดย้านเนาะ
อืมเพราะว่า
นอนอยู่กับลูกก็ย้าน
แม่น
ว่าน้องคนหนึ่งก็เป็นผู้หญิงเนาะนอนอยู่กับลูกกับเต้าอยู่
อืม
อันกระท่อมไม่น้อยก็บ่ปลอดภัยเนาะก็
อืม
บ่อยากให้นอนปานใดเนาะก็อยากให้ขึ้นมานอนอยู่นำพ่อนำแม่เพื่อเป็นจั่งใดก็
โดย โดย
มีหกนาทีพอแล้วบ่
ขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่เนาะ
โดย
ว่านี่ก็ดู หัวมาหางคืนนี่ก็อยู่มากพากระตาดเลยอยู่เนาะ
เจ้า เจ้าถ่ายเห็นเฮาอยู่
เห็นเบิ่นแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เอาได้เห็นมันเห็นมัน คือว่า แถว
เรียบร้อยเลย
อืม
<laughs>
บรรยากาศมื้อนี้ก็ลมเนาะ
โดย
อ๋อ แต่ว่าได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อ เอฟ ซี เอ้ยเพราะว่า
เพราะว่าหอนยามลมน่ะ
ฮอดยามลมยามหนาวแล้วเนาะหัวลมมาแล้ว
หัวลมออกพี่น้องเอ้ย เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนะหัวลมห่วยๆ
ถ้าว่าว่าพาเฮ็ดหยังบ่ถึกหูถึกตาก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ
อืม เพราะว่าเฮ็ดให้อัน เอฟ ซี เฮาน้ำลายแตกนำ
โดย <laughs>
แม่น
ก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
เออเปลี่ยนบรรยากาศ
ไปถ่ายยามใดก็มีแต่ว่าจี้แต่อันผู้ให้สัมภาษณ์น่ะเนาะ
ได้ยินแต่เสียงดิ
มื้อนี้แต่เสียงอันนี้ก็
มานี่เห็นหน้าเห็นตา
เห็นหน้าเห็นตานำกันมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่า อ่าอยากติอยากเตียนก็คอมเมนต์มา
โดยอันนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะที่ว่าพากันนั่งแบบสัมภาษณ์
เด้อ
ต่อหน้าจังซี่เนาะ
เพราะว่าทางเฮาก็มาจุดหลักๆแล้วเฮาก็บ่ได้มาสัมภาษณ์น้องเนาะบ่ว่าเฮาก็มาเยี่ยมมายามน้องคิดฮอดคิดถึงเพิ่
โดย
โดย
นบ่ได้เข้ามาแต่โดดเนี่ยพี่น้องก็เลยว่าเป็นกันเองอยู่ซั่นซะเนาะ
แม่น
โดย
มาหาน้องมิตรก็เป็นกันเองพี่น้องเนาะเป็นน้องเป็นนุ่งกันมาเยี่ยมมายามน้องเพิ่น
มาเยี่ยมมายามเนาะก็ น้องก็ส่ำน้องผู้หนึ่งเนาะ
โดยโดยอ่า
โด ย
คือบ่าวซีเองก็คือกันเนาะอันนี้ก็มา
แล้วก็
แม่น
ครั้งแรกนี่ก็มากับลุงใหญ่นี่ก็
โดย
ได้มาลิ้นมายามมารู้จักกับน้องเพิ่นเนาะ
ตัวจริงเสียงจริงกะ
มาแล้วเป็นกันเองพี่น้องเอ้ยกับน้องมิตรนี่เนาะ
เป็นกันเอง
บ่ได้น้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมา
เฮาก็
โดย
บัดนี้สวยงามกว่าเก่าบัดนี้เนาะ บ่เท่ากับเมื่อจะย่องเลยกับเพิ่นงามอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นจังไดน้องล่ะ เปิดใจคือเก่าบ่แจกอยู่บ่เฟซไลน์
โดยน้องก็เปิดใจคือเก่าน้องหั้นแหละเนาะ โดยเปิดใจคุย
อืม
เรื่องเฟซเรื่องไลน์ถ้าอยากได้ก็ติดต่อมาทางเฮา
ไอ้บ่เฒ่าเจ้าก็มีบ่หาไปเด้
อ๋อ
พี่น้องเอ้ยเฮามีอยู่แล้ว
ลืมลืมบ่พาเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยสบายดี
<laughs> จากกันเนาะให้ข่อยออกกล้องน้ำเนาะ
บ่ เมื่อกี้กล้องหลังให้ลุงใหญ่ถ่ายให้เห็นอยู่เมื่อกี้เนาะ
โดย
เพิ่นทีมงานเฮากับ เอฟ ซี เฮากับคงสิฮู้จักกันดีแหละอันบ่พาก็ได้เนาะ
โดย
<coughs> แต่ เอฟ ซี เฮากับเพิ่นบ่มัก